โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมต้าโนวันโนก็อตนะจ๊ะก็วันนี้ผมจะมาสอน trick ไม่ trick เทคนิคการเล่นไม้วงนัวนะครับฉบับตัวผมเองนะ ก็ จะสอนจะพูดในหลายๆอย่างที่ว่าควรจะทำนะครับสำหรับไม้วงนัว ก็ที่ต้องทำแน่ๆเนี่ยก็คือไม่ฟรีครับ เล่นยังไงให้ไม่ฟรีนะครับเดี๋ยวจะมาสอนให้แบบเล่นยังไงให้ไม่ฟรีไม่ตีเพื่อนตายไม่ อีโก้ครับ พันยา จริงแล้วก็วัดได้ครับแต่ว่าเราอุ้มเพื่อนเนี่ยโอ้ยเชี่ย เนี่ยครับเราใจเย็นแล้วก็เล่นเล่นอย่างเงี้ยแหละ เห็นไหม เราอย่าเพิ่งไปชุบมั่วครับเพราะถ้าเราชุบตอนนี้เราตายได้ครับเห็นไหมแล้วก็ตีไปเปาะแปะเนี่ยเราก็อุ้มเนี่ย พอแบบเห็นไหมแล้วก็หลบ นะพอเพื่อนเรามาปุ๊บอันนี้เรามั่นใจว่าเราชุบได้แน่นอน แล้วก็ชุบเลยครับ แล้วค่อยๆดูจังหวะการเล่น หาจังหวะเข้าดีๆครับอันนี้ตายหนึ่งเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่เขาล้มนะครับเนี่ยแล้วก็พยายามวิ่งมาซับเพื่อนเยอะๆว้าวิ่งมาช่วยเพื่อนครับ
สวยพี่ชายสวย
เห็นไหมเพื่อนชุบแล้วก็วิ่งมาช่วยเพื่อน
โอ้ย love love
ปีนไปช่วยเพื่อนเลยครับ
โอ้โห ไอ้สัส
โอ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ วันนี้เหมือนเราจะโดนละ
เอากูไม่อยู่ในลืบอะไรเงี้ย
ตายหนึ่งครับแล้วก็
พี่ชายพี่ดำพี่ดำพี่ดำ
ค่อยๆเล่นเห็นปะ
พี่ดำช่วยเพื่อนหน่อย พี่ โอเคสวยลูกเพ
เนี่ยแล้วก็ตรงนี้โดนอยู่ อันนี้มาตีไปครับเนี่ยเราต้องใจเย็นดูเยอะๆครับอันนี้เราก็ดูเห็นไหมมีเข้าหลังเพื่อนแล้วก็ช่วยเพื่อนครับไปช่วยเพื่อนเปิงอุ๊ย ดีเลย เนี่ยมาเชแล้วก็ค่อยๆครับ อุ้ยตีเพื่อนตายเหี้ย เนี่ยตายแล้วก็ รีเทคครับพอเราตีเพื่อนตายแล้วก็ชุบ อันนี้ลั่น เพื่อนตายเราเข้าชุบพงเลยครับ ครับอุ้ยเหี้ย
ป่ามีเป็นล้าน
จะชิวครับเนี่ยเขาก็เตะแล้วก็ตี แล้วก็ลำไปก็ได้ครับ กูไม่เห็นเหี้ยเลยเหี้ยโอ้กูล้มอีกแล้ว
ไอ้ยาเกินว่ะ
เนี่ยตายครับ
เออเอา
ค่อยๆเล่นเฮ้ย เนี่ย เขาสไลด์นะครับ
พี่
แล้วก็
โอ้โห
พยายามอย่าไปให้เขา
อะไรพี่ขนาดพี่ยังไม่ตายเหรอ
เฮ้ยพี่ชุบเลยชุบเลยสี่สี่แล้วกันพี่
แล้วก็ตีครับอ้าว
โทษโทษพี่
นี่ไงได้อันนี้ก็ได้จังหวะเทรดปะ
ดำพี่ดำดำ
ดำ ไอ้ดาว ดำ โอ้นี่มาแล้วมาแล้วเย้
อาวุธเราเป็นอาวุธแบบแบกเห็นไหมเพื่อนเราโดนลุม เราวิ่งเข้ามาแล้วเราใจเย็นครับไม่ต้องรีบเล่นกับมีดอ่ะ เห็นไหมเราวิ่งมาเอาเพื่อนก่อนเราวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ แล้วก็ตี ตายปะแล้วค่อยเล่นคือเราชุบได้ครับแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งชุบเพราะว่ามันเรียกว่าไงอ่ะมันเขาเยอะอยู่ครับ แล้วก็ชุบก็ได้เพราะเขาเป็นไม้นะครับไม้เนี่ยจะปิดตัวชุบกับรถค่อนข้างที่จะยากนะครับ เขาถีบแล้วก็ปีนก็เดิน โง่ๆไปเลยครับ นะ แล้วก็เล่นแบบว่า เพื่อนโดนนะแล้วก็ตีเพื่อนเห็นปะถ้าเขาแทงยาว ก็แบบช่วยเพื่อนเล่นนะครับ ตรงนี้มีแล้วก็ยกศพออกก็ได้ ก็ควักเพื่อนมาครับเอ้าเชี่ยศพตก แล้วก็ตีตายตัวหนึ่งเห็นไหม ศพเขาออก
ต่างคนต่างตัวเพื่อน
เห็นด้วย มีดมาตาย ถ้าเขามาแบบ ที่ขวาใส่เราอย่างเงี้ยแล้วก็ตี
ผมอยู่เองมือ
เปิ้งมันเลยครับเพราะตายอยู่แล้วล่ะ ตีปืนขัดปืนนะครับไม่ให้ปืนยิง
แม่สักที
ตายครับ แล้วก็ดูเยอะ คนนั้นเขาชุบอยู่เอ้าไปแล้วครับเราไม่ต้องคิดอะไรละนะมีดจะแทงยาวครับเราตีกด เห็นปะเขาจะบูทแล้วก็โอ้ย เอ้ยเขาจะบูทอนาคต เนี่ยตีเงี้ย คือ ทุกอาวุธมันเล่นเหมือนกันหมดครับ ด้วยความที่ว่ามันก็คือไฟอ่ะไฟก็คือต้องเล่นด้วยกันอ่ะแล้วก็แบบต้องชุบดูเพื่อนช่วยเพื่อนคือมันต้องเล่นช่วยกันครับเราไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่ง แต่ว่าแบบไม้เนี่ยจะบทบาทจะแตกต่างจากมีดตรงที่ว่าไม้เนี่ยจะต้องแบกไฟนะครับเพราะว่า ไม้เนี่ยตีแบบ คือบางทีตีมั่วๆอย่างตายอ่ะถูกปะล่ะ นั่นแหละครับไม้นี่จะเป็นตัวค้ำไฟส่วนมีดก็อาจจะเป็นแบบ หน้าที่ในการเก็บตัวชุบนะครับแต่ไม้แบบตีไปเลยแบบเหมือนก็วัดได้ครับไม้ถ้ามั่นใจก็วัดได้หมดเลยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการเล่นไม้วงนัวครับ ส่วน คลิปนี้เนี่ยผมก็ขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย ก็ ถ้าคนที่ดูคลิปนี้ไม่ได้ประโยชน์ผมก็มองว่ามันไม่น่าแปลกเท่าไหร่เพราะว่าไอ้เหี้ยกูโดนปืนยิงอย่างเดียวเลยไม่ยิงกูเติ้งเติ้งเติ้งผมจะมาสอนคลิปนี้ขอฝากไว้ในเพียงเท่านี้นะครับขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า